สวัสดี
เธอ
นี่เรามาร้องเพลงกัน
อยู่ไม่รู้ทำไมคิดถึงเธอทุกวัน
ใครว่าง
จากที่ชอบใจไม่ใช่ไง
อ้าว
จะ
อะไรอ่ะ
เธอก็เรื่องความคิดไม่ลงเลย
สนุกมากมาอีกสี่คน
ฉันและเธอจะ
ดูจากหน้าตาเพื่อน happy มาก
ใช่ สวัสดีเพื่อนๆที่อยู่บ้านนาแก
เมื่อไหร่จะกลับมา
นครพน ม ตอนไหนจะกลับมารู้ไหมเขา meeting กันอะ
เขา meeting กันอะ
อยู่หน้าอะไรเห็นไหมไม่รู้อยู่หอ เข้ามาอะไรก็ไม่ทัน
ครั้งหน้าเดี๋ยวจะพาไป ไปไหน
ไปไหน
วันศุกร์เรามีงานนะคะเรามีอีเวนต์
<laughs> มาร้องมา
ไปไหนอ่ะ
ไปไหนกันน่ะ
มีมาเยอะๆเพื่อนๆด้วย
จะไปไหน
วันศุกร์
เพื่อนๆ
กัน
อ่ะวันศุกร์เราจะไปไหน
ด้วย
วันศุกร์เราจะไปไหนกัน
กัน
ศุกร์หน้า
นั่นน่ะสิ
Dance on the floor.
โปรดติดตามตอนต่อไป
Coming soon
เตรียมเงินไปซื้อ
ใครจะกลับ
ชุดใหม่สวยๆอย่าแพ้ฉันนะ
ใครจะกลับบ้านก็แพ้แล้วนะ
ฉันไม่ยอมอ่ะ
คุณนายแพ้ฉันแน่ศุกร์นี้ โอเคบ๊ายบาย
ใครกลับบ้านอ่ะพลาดแล้วนะวันศุกร์นี้น่ะ
บาย
บ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบายบ๊ายบายคิดถึงพวกที่อยู่นาทั้งหลาย
ไปละ